ครับผมอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับ พระโบราณของเก่าสะสมนะครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ 0625456564 แอดไลน์ที่เบอร์โทรครับ ธนาคารออมสินครับผม 02035926489 0 ชื่อบัญชีสุชาติรุ่งอินนะครับ จาก EP เมื่อวานผมได้ลงพระไปนะครับก็ มี PFC เข้ามาปิดพระเนี่ย หลายท่านเลยครับก็ลงแบบออโต้นะพี่เนาะ <laughs> รวดเร็วนะครับ10 กว่านาทีครับพี่เมื่อวานช่วงเย็นนะพี่เนาะ รายการแรกครับมานำเสนอเลยครับพี่ เหรียญนี้คุ้นๆนะพี่ ดูนะครับ เหรียญนี้คุ้นมาก หลวงพ่อลุ่งนะครับวัดท่ากระบือดูให้ดีนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือครับพี่ ออกวัด แก้วกัลยานะแม่เหรียญนี้เหรียญดูง่ายครับก็ เป็นรายการแรกผมขอที่400 บาทนะครับ เป็นรายการที่1ครับพี่ ออกวัดแก้วกัลยาเพิ่งเคยได้ยินนะครับ แม่รายการต่อไปครับเป็น ไปดู เป็นสมเด็จครับ นี่คือสมเด็จวัดเกศไชโยครับก็ สภาพนี้พี่ สึกๆนะครับดูครับ แม่ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับดูครับ แต่เห็นว่าเป็นวัดเกศไชโยนะพี่เนาะก็ยังมีครับแต่ซุ้มเนี่ยหายไปเลยนะเพราะว่าซุ้มเนี่ย ขอบสูงกว่านะพี่เนาะ ก็จะโล้นจะหายไปครับแต่ตัวนี้นูน นูนน้อยกว่า เพราะนั้นเวลาสึกเนี่ยขอบจะหายไปก่อนครับแต่ตัวพระยังอยู่ครับ เพราะว่าตัวพระเนี่ยลึกไปเหมือนแอ่งกระทะเนาะพี่เนาะ รายการนี้ผมขอที่400 บาทนะครับ เป็นรายการที่2ครับ ต่อไปเป็นรายการที่3นะครับมาเป็นพี่ดูพระปิดตาเก่าๆรายการนี้เป็นพระปิดตาไม้แกะครับเบามากนะครับ ใช้คำว่าเบามากครับต้องถามว่าเป็นหลวงพ่ออะไรทำนะครับแล้วก็ เก่าแค่ไหนพี่ดูครับ เก่ามากครับก็มีลงรัก ลงทองนะเขาเรียกว่าลงทอง ทองเนี่ยเป็นทองธรรมชาติแท้แบบโบราณครับ ดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยนะครับพี่ก็ของเก่าขนาดองค์เนี่ยน่ารักเลยครับเป็นเกจิ ดังๆแน่นอนครับสร้างครับ วันนี้มาโซนสมุทรสาครนะพี่เนาะก็หลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือมีพระบูชามานะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นโซนสมุทรสาครเนาะพี่เนาะก็ ที่โลกก็มีครับมีทั่วครับนครสวรรค์ก็มาครับ รายการต่อไปครับพี่เป็นเหรียญ เหรียญนี้นะครับ เหมือนเหรียญหลวงพ่อโสธรนะแต่ไม่ใช่ครับพี่ดูนะครับที่ระลึก เสด็จพระราชทานดำเนิน ทรงเททองเอา หล่อพระประธานเอาเหรียญนี้ต้อง ใช้คำว่าทรงเนี่ยทรงนี้ต้องไม่ใช่ธรรมดาแล้วพี่ วัดพระแท่น อะไรเนี่ยดงลังครับ ต้องมี พระองค์ใดเสด็จมาครับก็แบบนี้เขาเรียกว่าทรงเททองนะครับแม่ ปี15ครับพี่ดูนะครับรายการนี้ผมขอที่400 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับ เป็น รายการที่4นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่5นะครับพี่ดูครับองค์นี้สวยมากครับ มาเป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะพี่เนาะดูนะครับนี่คือวัดปากน้ำครับ เก่าๆเดิมๆครับรายการนี้ผมขอที่400 บาทครับดูนะครับ วัดปากน้ำเนี่ยถือว่าเป็นพระเก่าเลยนะพี่แล้วก็ เป็นพระเขาชอบลงเขาเรียกลงชแลกเนาะแลกเกอร์หรือว่าลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับสมัยก่อนเนาะ400 บาทถือว่าเบามากๆเลยนะครับ เป็นรายการที่5นะครับต่อไปเป็นรายการที่6ครับมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ พี่ดูให้ดีครับเหรียญนี้นานๆมาไม่มีมาบ่อยนะครับก็ เหรียญสวยๆแบบนี้ครับก็ ถือว่าหายากเลยทีเดียวนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคที่วัดเนี่ย ติดเขานะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยไปเล่นดนตรีแล้วก็มีลิงนะครับเขาเลี้ยงลิงด้วยนะ ที่วัดนะครับก็หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคใครเคยไปแล้วก็ ต้องเคยไปให้อาหารลิงเนาะลิงหลายตัวลิงเยอะมากครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเป็นเหรียญปี16นะครับก็สภาพเหรียญเนี่ยหนาปึ๊กครับพี่ดูนะครับใช้ได้เลยทีเดียวครับ รายการนี้ผมขอที่600 บาทนะครับ FC ท่านไหนชอบความคมความเก่าความคลาสสิกครับก็ ปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7ครับเป็นพี่ดูสมเด็จบ้างครับมาเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับดูครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน รายการนี้นี่ ผมดูเป็นออกวัดบางขุนพรหมนะพี่แต่แบบ ทรงวัดระฆังครับแต่ออกบางขุนพรหมงงครับพี่ดูนะครับยังงงอยู่นะครับผมครับก็พิมพ์ทรงนี่เป็นวัดระฆังเลยครับ แต่ว่า ด้วยถ้าเป็นวัดระฆังเนี่ยเขาจะตัดชิดตรงนี้ไปเลยนะพี่แต่ถ้ามีเนื้อเกินออกมาแบบนี้เขาตีเป็นบางขุนพรหมนะพี่เพราะฉะนั้นถ้าเป็นบางขุนพรหมต้องมีแป้งครับพี่ถ้ามีแป้งคือใช้ได้นะครับ มีนะพี่พระสภาพใช้มีแป้งด้านข้างนะครับดูนะครับ ดูให้ดีนะครับก็ เนื้อจะจัดเก่าๆแบบนี้500 บาทครับพี่ รายการนี้ครับก็ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับเป็น สมเด็จเก่าๆครับพี่ เป็น รายการที่7นะครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับดูนะครับ เป็นเหรียญครับนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับก็สภาพนี้พี่ไม่เหลืออะไรแล้วห่วงขาดด้วยครับแล้วมีร่องรอยการเลี่ยมทองเก่าครับ แม่ รายการนี้ผมขอที่200 บาทครับพี่เบามากนะครับ พระแท้ดูง่ายแต่ว่าสึกสภาพนี้ครับ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูครับพระอยุธยาครับแต่ว่าคนสมออยุธยาไม่เหลืออะไรแล้วพี่ แตกผ่าซิกเลยนะพี่แม่ รายการนี้200 บาทครับพร้อมกรอบเก่าเดิมๆครับพี่ นี่ครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็น รายการที่9ครับต่อไปเป็นรายการที่10นะครับมาเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่ดูครับ เหรียญนี้ก็สวยครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบเดี๋ยวปิดได้เลยครับพี่ ราคานี้ผมบอกเลยว่าย่อมเยาวมากนะครับสำหรับช่องผมนะครับก็ ราคานี้เองนะครับ แล้วพระเนี่ยบอกเลยว่าต้องดูง่ายไว้ก่อนครับ เหรียญนี้ต้องมีความคมครับโค้ดตอกชัดเจนครับดูนะครับ เบามากๆเลยนะครับ ครับก็500 บาทครับเป็น รายการที่10นะครับต่อไปเป็นรายการที่11ครับพี่ แหมวันนี้มานี่เข้มข้นครับพี่ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผางครับดูนะครับปี12นะพี่เนาะเหรียญนี้สภาพนี้ครับสวยๆครับ สวยจัดขนาดนี้ผมขอที่500 บาทนะครับเหรียญนี้ครับ มีคราบกระไหลทองเดิมๆด้วยครับพี่ พระแบบนี้ควรเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับบอกก่อนเลยว่าดูง่ายจริงๆครับ ใครเล่นหลวงพ่อผางเนี่ยสายอีสานเนาะพี่เนาะ นี่ครับมีโคงเคโคงคานะครับก็ พี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับ ราคานี้เบาจริงๆครับ เป็นรายการที่11นะครับต่อไป12ครับพี่ แต่วันนี้มีพระมาหลากหลายครับ12ว่าเป็นพี่ดูครับสมเด็จโตพรหมรังสีครับองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่คมๆแบบนี้เลยครับ รายการนี้สภาพนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ ใครชอบความคลาสสิกความเก่าปิดได้เลยครับพี่ ครับ เป็นรายการที่12ต่อไป13ครับมาเจอกันเลยครับสมเด็จเจสมเด็จครับพี่ ดูนะครับ500 บาทเท่ากันนะครับพี่สมเด็จวันนี้มาแบบนี้ครับพี่ ใครชอบสามารถปิดได้เลยนะครับ พระเก่าแน่นอนครับ ดูนะครับ ช่างมา เป็นรายการที่13ต่อไป14นะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับก็ของดีของเก่าครับ FC ท่านใดชอบนะพี่ ผมขอที่500 บาทนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่เหรียญสภาพสึกสภาพใช้เนาะพี่เนาะ ก็ ของเก่าครับ เป็นรายการที่14ครับต่อไปเป็นรายการที่15นะครับก็ มาเป็นหลวงปู่โต๊ะพี่เหรียญคมๆแบบนี้ครับใครชอบหลวงปู่โต๊ะนะพี่ก็เดี๋ยวปิดได้เลยครับ เหรียญเก่าๆหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นเหรียญปี17ด้วยนะครับก็เหรียญนี้สวยมากครับผมขอที่700 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่ สภาพผิวหิ้งเดิมๆครับดูนะครับนี่คือพระสภาพผิวหิ้งเดิมครับ เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกๆนะพี่เนาะ หายากครับไม่ค่อยเจอครับ เป็นรายการที่15เนาะต่อไป16นะครับ16มาเป็นเหรียญ แม่หลวงพ่ออะไรเนี่ยหลวงพ่อจ้อยเหรียญหลวงพ่อจ้อยสภาพสึกขนาดนี้ครับพี่200 บาทครับ นครสวรรค์เนาะเหรียญรุ่นแรกด้วยนะเนี่ยปี16ป่ะ รายการต่อไปครับพี่ วันนี้ช่างมา ทำหลังคาบ้านให้ผมหลังคารั่วครับพี่ก็ ต้องทำครับจัดทำนะพี่เนาะรายการนี้ขอที่ หลวงพ่อเงินนะพี่วัดบางคลานครับสวยมากครับเป็นพิมพ์บีพิมพ์มือรองนะพี่เนาะใบหน้าใบตาเนี่ยคุ้นๆหน้ากันอยู่แล้วครับ เนื้อจัดเก่าครับรายการนี้ขอที่500 บาทนะครับพี่ เป็นรายการที่17ครับต่อไป18นะครับ18ก็เป็นเหรียญนี้เลยครับ หลวงปู่จุนนะครับก็ ปี18ครับเหรียญนี้ขอที่400 บาทนะครับ ใครชอบปิดได้เลยครับเหรียญสวยมากศิลปะดีมากครับ เหรียญนี้ผมบอกเลยว่าชุดนี้ดูง่ายมากๆครับพระนะครับนำมา หายากครับพี่ ไม่ค่อยเจอครับ เป็นรายการที่18เนาะต่อไป19นะครับ19เป็น พี่ดูนะ พี่ดูอันนี้ หลวงพ่อหลังวัดสามเรือนครับ จังหวัดพิษณุโลกครับก็ รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับ FC ท่านไหนชอบปิดได้เลยพี่เป็นของเก่านะครับอยู่ในถุงซีลเดิมๆพี่ ไม่ต้องแกะเลยครับหาดูง่ายมากครับ เป็นรายการที่19ครับ ต่อไปเป็นรายการที่20ครับพี่ดูครับ องค์นี้เป็นหลวงพ่อไปครับรูปหล่อเล็กครับหายากมากครับพี่ รายการนี้ผมขอที่400 บาทครับพี่ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับ เล็กว่าไปตามเล็กครับพี่ใหญ่ว่าตามใหญ่นะครับเอาแบบนี้เลยนะครับก็ของเก่าเนาะพี่เนาะเอา ด้านหลังเหมือนมีจานมียันด้วยนะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่นะ20ครับต่อไปเป็น21ครับ21เป็นนี่เลยพี่ดูครับ ของเก่าครับพี่ดูนะครับ มานี่เป็น ลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวครับแต่ว่ามือหายครับดูครับ รายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่20เท่าไหร่นะ22เดี๋ยวเอาอันนี้หมดก่อนนะ เป็นงาช้างครับเก่าๆ พี่ดูครับนี่คืองาช้างแกะหลวงพ่อเดิมครับวัดหนองโพครับก็แกะเป็นสมเด็จนะครับ แล้วเดิมทีเคยเลี่ยมทองด้วยนะพระองค์นี้ครับก็บอกเลยว่าเป็นของดีของเก่าครับก็ของคุณตาครับของฝากไม่ได้ฝากนะพี่น้องก็เดี๋ยวมันครับดูนะครับ รายการนี้ผมขอที่700 บาทครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยพี่ เบามากนะครับ เป็นรายการที่22ครับต่อไปเป็น23ครับพี่มาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงครับนี่คือสภาพเลี่ยมทองคำเนาะ เลี่ยมทองมานะครับก็ แกะทองออกไปเลี่ยมองค์อื่นหรือเปล่าดูนะครับ หลวงพ่อแดงสวยๆแบบนี้ครับ ก็ของฝากไม่ได้ฝาก700 บาทครับพี่ ไม่ยากเลยนะครับแหม วันนี้ผมไลฟ์นี่ ชิวๆเลยครับพี่สบายๆครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญนะพี่ดูครับซีนไว้อย่างดีครับดูครับต้องถามว่าซีนกี่โมงก่อนนะครับแม่ ดูครับเป็นเหรียญปี06ครับดูครับเหรียญนี้ขอที่400 บาทครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยพี่ หลวงพ่อเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเพราะว่าไม่มีเขียนอะไรเลยครับ หลวงพ่อดำนะครับแหม่หลวงพ่อดำนะพี่เนาะ หลวงพ่อดำปี06ครับก็400 บาทครับ ใครชอบปิดได้เลยครับพี่ รายการต่อไปครับเป็น พี่ดูหลวงพ่อไปครับเหรียญนี้ครับสภาพนี้พี่ นี่ครับแต่ว่าดูง่ายนะพี่พระดูง่ายแต่ว่าห่วงเนี่ยห่วงหักไปเลยนะครับก็ ด้วยความเก่านะพี่เนาะรายการนี้ขอที่700 บาทนะครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการที่25ครับต่อไปเป็น26ครับ มาดูเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเท่าครับเหรียญนี้สภาพนี้พี่200 บาทครับสึกเหลือเกินครับ แท้ดูง่ายแต่สึกครับพี่ดูครับแม่ มานี่ ใช้พุทธคุณได้นะครับใครชอบปิดได้เลยครับพี่ราคานี้ถือว่าเบาจริงๆนะครับ รายการต่อไปเป็นดูครับดูนักสัตว์ครับเป็นเขาเรียกว่า หนูเนาะพี่เนาะผมดูเป็นหนูนะ รายการนี้เป็นน่าจะเป็นเขาควายเผือกเนาะ ของเก่า ใส่เป็นพระธาตุเลยและเก่าด้วยรายการนี้เป็นนักสัตว์ครับนักสัตว์เก่าๆ ก็400 บาทครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่27ครับต่อไปเป็น28นะครับ28เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมครับพี่มาให้ทันนะครับเหรียญแรกพลาดไปแล้วเหรียญนี้ยังอยู่ครับพี่ นะครับดูนะครับรายการนี้ผมขอที่700 บาทครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แบบนี้เลยนะครับก็ เป็นเหรียญเก่าๆด้วยครับก็ หลังเขาเรียกว่าหลังเป็น แม่ด้านหลังนี่เปรียบเหมือนสวงสวรรค์เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่า สวรรค์ชั้นไหนก่อนนะครับนี่ครับ ใครชอบปิดได้เลยพี่ราคานี้ผมบอกเลยว่าเบาจริงๆนะพี่ไม่มีมาแล้วนะครับแล้วดูเส้นขนแมววิ่งผมยังไม่ได้ดู รายละเอียดมากมายครับพี่ดูนะ ดูเส้นขนแมวดูเส้นสายลายสิญจน์ครับ ใครเล่นเป็นเหรียญนี้คือว่าปิดง่ายๆเลยครับพี่ ราคานี้เบามากครับ เป็นรายการที่28ครับต่อไปเป็น29ครับพี่มาดูเป็น พี่ดูหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะเป็นนางกวักครับของเก่าครับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าเนื้อ สำริดเงินครับเป็นของเก่าๆเลย รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเข่านะครับก็เบาๆเลยครับพี่ เป็นเนื้อออกแก่สำริดเงินนะครับ เป็นรายการที่29ครับต่อไปเป็นรายการที่30ครับเป็นแบงค์ นะพี่เป็นแบงค์10 บาทครับก็เริ่มหายากแล้วนะพี่รายการที่300 บาทครับพี่ แบงค์10 บาทใครชอบนะพี่นะ ดูครับ ดูความสวยสดงดงาม ดูระยะไกลๆครับพี่แบงค์ใหญ่นะครับน่ารักครับเหมือนแบงค์ร้อยเราครับแบงค์ร้อยโบราณนะครับก็เป็นแบงค์10 บาทโบราณครับ หายากครับพี่300 บาทนะครับ รายการต่อไปครับเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงลมดำครับ เหรียญนี้พี่มาให้ทันนะผมบอกก่อนนะครับหลวงพ่อแดงเนี่ยต้องบอกก่อนว่าออกหลายรุ่นหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับก็ทุกบล็อกทุกพิมพ์เล่นหมดทุกพิมพ์นะครับ ข้อมูลนี้ตกผลึกจากเซียนใหญ่เลยนะครับก็ ผมนำมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ซีเนาะบอกตรงว่าเล่นทุกเหรียญจริงๆนะครับ ยันเหรียญปัจจุบันนี้ครับปี575อะไรเขาก็เล่นกันนะครับ แล้วรายการนี้คือพระอยู่ในกรอบดูยากมากนะพี่แต่ว่าพระคมแน่นอน องค์นี้อยู่กับตาผมเนี่ยผมส่องเข้าตาเนี่ยเป๊ะเลยนะแต่ว่าเนื่องจากไฟเนี่ยส่องแล้วแสงมันสะท้อนกลับเนาะพี่เนาะ700 บาทครับ เป็นรายการที่31ครับต่อไปเป็น32นะครับ32มาเป็นพระกิ่ง รายการนี้เป็นพระกิ่งหลวงพ่ออะไรก่อนนะครับ ดูให้ดีนะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่ออะไรก่อนเจ้าสัวนะครับเจ้าสัว9ด้วยนะครับดูครับรายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับกิ่งเจ้าสัว9ครับพี่ชื่อนี่เป็นมงคลนักแลเลยนะครับ เจ้าสัวครับพี่ ไม่ปิดได้ไงครับแหม ใครก็อยากเป็นเจ้าสัวนะครับแต่ถ้าไม่ปิดเดี๋ยวรายการนี้เดี๋ยวผม แหมผมต้องเก็บไว้ใช้นะครับ เป็น รายการที่32ครับต่อไปเป็น33นะพี่เนาะ33มาเป็นเหรียญ นานๆมาครับพี่เหรียญนี้ครับใน300กว่า EP เนี่ยเหรียญนี้เพิ่งมาครับก็ เคยมาครับเชียงใหม่เนาะเป็นเหรียญยอดนิยมทางเชียงใหม่ครับ ครับ FC ท่านใดชอบรายการนี้ขอที่300 บาทครับพี่ ทางเหนือเขาเล่นกันนะครับบอกก่อนนะครับ มีโค้ดมีอะไรชัดเจนใบหน้าใบตาคมชัดครับ ดูโค้ดครับพี่โค้ดตอกชัดเจนครับแล้วก็ มีตอกตัวเลขด้วยนะครับเป็นพระพื้นที่ครับพี่ รายการที่23 33ครับต่อไปเป็น34นะครับ34มาเป็นพี่ดูครับใครไม่ทันลิงเมื่อตัวเมื่อสักครู่ครับมาเจอตัวนี้ครับพี่รายการนี้ผมขอที่500 บาทนะครับ ดูครับ ลิงใหญ่เหลือเกินนะครับดูครับราคานี้เบามากครับเนื้อแห้งมากนะพี่ใครได้ไปโชคดีเลยครับผมบอกก่อนครับเป็น ศิลปะการแกะ handmade แบบเก่าแบบโบราณครับหลวงพ่อสุนแหลมสิงห์ครับ หรือหลวงพ่อดิ่งบางบัวมีอยู่แค่นี้สองหลวงพ่อครับที่สร้างลิงนะครับ รายการต่อไปครับ เป็นพระปิดตาครับองค์นี้ผมบอกเลยว่าจัดมากครับ ปิดตาองค์นี้ผมขอที่600 บาทนะครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ น่าจะเป็นสายโน่นเลยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังพวก สายยันยุ่งต่างๆครับ เรียกว่าห้าเสือชลบุรีแถวนู้นนะครับ รายการนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับพี่ดูครับ รายการนี้ผมขอที่500 บาทเท่ากันครับพี่ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับ เป็นรายการที่36ครับต่อไปเป็น37ครับพี่แม่ยุ่งก็ยุ่งหมดเลยนะดูครับ องค์นี้อยู่ในกรอบครับพี่500เท่ากัน เท่ากันหมดครับพี่เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังแน่นอนครับพวกนี้ครับ ใครได้ไปโชคดีเลยครับพี่ เป็นรายการที่37ครับ ต่อไปเป็น38ครับ มาข้าวต้มมัดครับพี่ดูนะครับ องค์นี้เป็นข้าวต้มมัดครับขอที่700 บาทนะครับก็ เนื้อเก่าๆไม่กระสิทธิ์ไม่กระพัดนะครับ เบาเหลือเกินครับพี่ ดูนะครับ บอกเลยว่าผมทำอะไรออกไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผมไลฟ์แต่ละองค์เนี่ยมาเนี่ยแต่อยู่ที่ว่าผมจะเน้นหรือไม่เน้นเท่านั้นเองครับคือว่า บางทีผมมีภารกิจครับอย่างวันนี้นะผมปกติผมจะเน้นไลฟ์นะแต่ว่าวันนี้ผมมีภารกิจจริงครับ ก็ เดี๋ยวจะต้อง ไปซื้อของให้ช่างนะครับ 700 บาทนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับรายการต่อไปครับพี่พี่ดูครับนี่คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับหรือหลวงพ่อแพรนะพี่ดูให้ดีนะครับแต่เป็นเนื้อจัดเก่าและเลี่ยมทองเก่าครับรายการนี้ขอที่700 บาทครับพี่ ดูนะครับใครชอบปิดได้เลยพี่ เป็นรายการที่39ครับ รายการต่อไปครับพี่ดูสมเด็จองค์เลี่ยมครับองค์สวยมากครับองค์นี้ครับก็น่ารักครับ ฝนตกหลังคารั่วครับพี่ก็ต้องทำการเปลี่ยนแผ่นแบคชีตใหม่ครับพี่ก็ธรรมชาติครับ พายุเข้าเนี่ยดีลมไม่หอบไปด้วยครับรายการนี้ก็เบาๆครับพี่ก็700 บาท รายการต่อไปเป็นชินราชครับ รายการนี้เป็นชินราชนะครับก็อินโดจีนครับพี่อินโดจีนถือว่าเป็นพระสุดยอดจริงๆครับ แล้วก็องค์นี้มีเลี่ยมเงินครับชินราชอินโดจีนเลี่ยมเงินต่อโค้ดด้วยนะครับก็ ธรรมชาติเดิมๆครับพี่ แล้วสวยด้วยครับ แบบนี้เป็นตะไบของช่างเชียงใหม่ครับก็ของเก่า ใครชอบนะพี่รายการนี้ก็ ผมขอที่ 1,500 บาทครับ FC ที่ไหนชอบปิดได้เลยครับพี่เป็นพระเลี่ยมเงินครับ เก่าเดิมๆเลยนะครับก็ อินโดจีนเนี่ยทหารไทยเนี่ยถือว่าเป็นทหารผีเนี่ยเพราะรุ่นนี้เลยนะครับก็มีการปลุกเสกเกจิเนี่ย108เลยครับครบทุกท่านครับจ่าจงคงอีอยู่ครบครับ FC ท่านใดชอบปิดได้เลยครับพี่ รายการต่อไปครับเป็นพระบูชานะนี่คือพระบูชาหลวงพ่อรุ่งนะครับก็ พี่ดูครับ รายการนี้ก็ FC มาถามราคาเอานะครับเดี๋ยวผมตอบแชทให้นะครับ ชอบปิดได้เลยพี่นำไปบูชาที่บ้านได้ครับ เดี๋ยวพระบูชามาเรื่อยๆนะครับพี่ก็ มาเรียงๆครับหลวงพ่อรุ่งเป็นปีน่าจะเป็นปี3 กว่า 4 กว่านะครับแต่ว่าผมเสิร์ชในเน็ตดูแล้วเขาน่าจะเล่นกันนะพี่ก็ค่อนข้างเล่นอยู่นะครับก็ FC ที่ไหนชอบพระแท้แน่นอนครับรับประกันทุกกรณีครับก็ โทรมาเข้ามาสอบถามได้ครับ EP นี้จบลงครับพี่ก็ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณจากใจครับขอให้ PFC ทุกท่านรับชมผมยังมีความสุขครับแล้วก็พบกันใหม่พรุ่งนี้ ช่วงเย็นวันนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้ช่วงเช้าเนาะ วันนี้หมดเวลาครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วผมต้องไปทำภารกิจให้เสร็จสิ้นก่อนครับ ก็สวัสดีครับ